อืม เอาเข้าไป เอาเข้าไป จะออกยังไงทีนี้ ฮะ ออกยังไงมันนี่ <laughs> มันนี่ติดบ่วง <laughs> มันนี่ติดบ่วงแล้วเว้ย ฮะ โกโก้ โกโก้เอามันนี่ออกมาหน่อย โก้ โก้มันนี่ออกหน่อย เอามันนี่ออกยังไง มันนี่ติดบ่วงครับผม มันนี่ติดบ่วง ที่ดักกุ้ง <laughs> เข้าไปยังไง มันนี่ มันนี่ เอาหาทางออกไม่เจอ หาทางออกไม่เจอแล้วบาทนี้ บาทนี้มันนี่หาทางออกบ่พ่อ <laughs> สิออกมองได้ สิออกจังได้ มัน มัน มันเย็บแบบไอ้นี่
โน่นเปิดตูดต้องยกเปิดตูด
โอ้ ออกได้นะคะ เขาเข้าไปตามรูนี้ ออกข้างล่างนู่นมีที่เปิดตูดอยู่ น้องเข้าไปซนนะคะ น้องเล่นซน น้องสองเดือนเนาะ
อืม
มันนี่